หน่วยที่ 1 เรื่องหรมและครน เรื่องตัวประกอบของจำนวนนับ รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาว Sudarat Khiewhom ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดบางแคกลาง ไพรประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ คุณมีลูกอม 6 เม็ดต้องการจัดลูกอมเป็นกองกองละเท่าๆกัน คุณจัดลูกอมได้กองละกี่เม็ด การจัดลูกอมเป็นกองกองละเท่าๆกันจัดได้ 4 แบบ ดังนี้ แบบที่ 1 จัดกองละ 1 เม็ดจะได้ 6 หารด้วย 1 เท่ากับ 6 กอง แบบที่ 2 จัดกองละ 2 เม็ดจะได้ 6 หารด้วย 2 เท่ากับ 3 กอง แบบที่ 3 จัดกองละ 3 เม็ดจะได้ 6 หารด้วย 3 เท่ากับ 2 กอง แบบที่ 4 จัดกองละ 6 เม็ดจะได้ 6 หารด้วย 6 เท่ากับ 1 กอง จากสถานการณ์ดังกล่าวพบว่า 6 หารด้วย 1 เท่ากับ 6 6 หารด้วย 2 เท่ากับ 3 6 หารด้วย 3 เท่ากับ 2 6 หารด้วย 4 เท่ากับ 1 แสดงว่าจำนวนนับทั้งหมดที่หาร 6 ได้ลงตัวได้แก่ 1 2 3 และ 6 เรียกจำนวนนับที่หาร 6 ได้ลงตัวว่าตัวประกอบของ 6 แสดงว่า 1 2 3 และ 6 เป็นตัวประกอบของ 6 เพราะ 1 2 3 และ 6 หาร 6 ได้ลงตัว ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ 6 ได้แก่ 1 2 3 และ 6 ตัวประกอบของจำนวนนับ หมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ตัวอย่างที่ 1 หาตัวประกอบทั้งหมดของ 12 วิธีทำเนื่องจาก 12 หารด้วย 1 เท่ากับ 12 12 หารด้วย 2 เท่ากับ 6 12 หารด้วย 3 เท่ากับ 4 12 หารด้วย 4 เท่ากับ 3 12 หารด้วย 6 เท่ากับ 2 12 หารด้วย 12 เท่ากับ 1 ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ 12 ได้แก่ 1 2 3 4 6 และ 12 ตอบ 1 2 3 4 6 และ 12 ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมโดดมี 2 ข้อใหญ่ ข้อที่ 1 ให้ตอบคำถาม 4 ข้อ 1. ตัวประกอบทั้งหมดของ 34 มีกี่จำนวนอะไรบ้าง 2. 9 เป็นตัวประกอบของ 45 หรือไม่ เพราะเหตุใด 3. 7 และ 8 เป็นตัวประกอบของ 56 หรือไม่ เพราะเหตุใด 4. 11 เป็นตัวประกอบของ 111 หรือไม่ เพราะเหตุใด ข้อ 2 จงหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนที่กำหนด ข้อ 1 25 ข้อ 2 36 ข้อ 3 41 ข้อ 4 49 ข้อ 5 80 ข้อ 6 84 เฉลย 1. ตัวประกอบทั้งหมดของ 34 มี 4 จำนวนได้แก่ 1 2 17 และ 34 2. 9 เป็นตัวประกอบของ 45 หรือไม่ เป็นเพราะ 9 หาร 45 ได้ลงตัว 3. 7 และ 8 เป็นตัวประกอบของ 56 หรือไม่ เป็นเพราะ 7 และ 8 หาร 56 ได้ลงตัว 4. 11 เป็นตัวประกอบของ 111 หรือไม่ ไม่เป็นเพราะ 11 หาร 111 ไม่ลงตัว เฉลย ข้อ 1 ตัวประกอบของ 25 คือ 1 5 และ 25 ข้อ 2 ตัวประกอบของ 36 คือ 1 2 3 4 6 9 12 18 และ 36 ข้อ 3 ตัวประกอบของ 41 คือ 1 และ 41 ข้อ 4 ตัวประกอบของ 49 คือ 1 7 และ 49 ข้อ 5 ตัวประกอบของ 80 คือ 1 2 4 5 8 10 16 20 40 และ 80 ข้อ 6 ตัวประกอบของ 84 คือ 1 2 3 4 6 7 12 14 21 28 42 และ 84 จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ